หนึ่งในพระพุทธรูปแกะสลักหินที่งดงามที่สุด พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่มีชื่อว่าพระพุทธ ปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทองตั้งอยู่ที่ หน้าผามังกรบินณพุทธมหาสถานเมืองโบราณอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้กับวัดเขาทำเทียม องค์หลวงพ่ออู่ทองมีความสูงถึง 108 เมตร ฐานกว้าง 88 เมตร หน้าตักกว้าง 65 เมตร อยู่ในเนื้อที่ราว 100 ไร่ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ ด้วยความที่สวยงาม มีความแปลกตา หินหน้าผาต่างๆที่รายล้อม มีมิติของความเป็นลูกคลื่นที่สวยงามมาก ทำให้ผู้คนนักท่องเที่ยวเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ แต่ละวันมีคนเข้าไปถ่ายภาพเช็คอิน ไปไหว้พระทำบุญไม่ขาดสาย ด้านหลังพระพุทธรูปมีหน้าผาที่มีการเจาะช่องอุโมงค์หินเป็นถ้ำลึกประมาณ 20 เมตร ภายใน อุโมงค์จะประดิษฐานพระแม่ธรณีบีบมวยผมกับพระพุทธรูป ปางต่างๆ โดยเฉพาะพุทธรูปปางห้าพระองค์ ท่านที่มาที่นี่ก็สามารถที่จะ ทำบุญถวายสังฆทาน พักผ่อนหย่อนใจ อากาศเย็นสบาย แล้วก็ โดยรอบของถ้ำโดยรอบ ของบริเวณ ขณะนี้ก็ปรับปรุงเป็นสระน้ำเป็น สวน หย่อมมีความสวยสดงดงาม มี สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ห้องน้ำห้องท่าลานจอดรถสะดวกสบายด้านหน้าก็มี ชาวบ้านนำของมาขายมากมายเหมาะกับการท่องเที่ยว นะครับ วันหยุดยาวแนะนำให้ไปเที่ยวที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ไม่ไกลจากตัว จังหวัดสุพรรณบุรีสักเท่าไหร่และใกล้ๆกับเมืองกาญจนบุรี ที่นี่ไปแล้วจะมีแต่ความสุขความสงบ ก็ขอเชิญชวน คนไทยนะครับ นักท่องเที่ยวชาวไทย ไปเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ด้านหลังก็มีถ้ำ มีพระพุทธรูปสวยงาม นะครับ ที่นี่พระพุทธรูป แกะสลัก ตั้งจีไปที่พระพุทธรูปแกะสลัก ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านก็จะ ตะลึงกับความงดงามเช่นนี้
ด้านซ้ายมือด้านขวามือนะครับมาร่วมบุญด้วยกัน